พระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจอันเกี่ยวเนื่องกับการศึกษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงกล่าวไว้ในพระราชนิพนธ์สมเด็จแม่กับการศึกษาว่า เมื่อครั้งพระราชโอรสและพระราชธิดายังทรงพระเยาว์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงอ่านหนังสือและทรงเล่านิทานพระราชทาน ขณะที่เสด็จพระราชดำเนินแปลพระราชฐานไปประทับแรมณวังไกลกังวล ก็ทรงสอนให้ราษฎรอ่านหนังสือ แสดงให้เห็นถึงความสนพระราชหฤทัยเรื่องการศึกษา เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วประเทศ ทรงพบเห็นเด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา จึงทรงส่งเสริมการศึกษาในระบบโรงเรียน เช่น พระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อสร้างโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์ที่จังหวัดเชียงใหม่2แห่ง สำหรับเด็กชาวไทยภูเขา และได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนและศูนย์การเรียนต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครูผู้ปฏิบัติงานด้านการส่งเสริมการศึกษา รวมถึงพระราชทานทุนการศึกษาและทรงรับนักเรียนไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเห็นว่าการศึกษา และการอบรมด้านจริยธรรมและคุณธรรมเป็นสิ่งสำคัญ มากเป็นรากฐานในการดำรงชีวิต การพระราชทานทุนการศึกษาเนี่ย ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น ทรงขอเพียงแต่ว่าให้เขา เรียนใช้วิชาความรู้ที่ได้พระราชทานโอกาสให้เขาได้เรียนมา ไป ใช้ประกอบเป็นเครื่องมือประกอบอาชีพ สร้างตนเองเป็นที่พึ่งของตนยืนบนขาตัวเองได้เป็นที่พึ่งของครอบครัว เป็นประชาชนที่มีคุณภาพของประเทศชาติแล้วก็รับใช้ประเทศชาติ เพื่อทดแทนคุณแผ่นดินเกิด
นอกจากนี้ยังมีทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงนำเงินที่ธนาคารออมสินทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลด้านการศึกษาในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษาในปีพุทธศักราช 2547 พระราชทานให้กับผู้เรียนจบปริญญาตรี มีผลการเรียนดี ประพฤติดี ให้ได้ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก
ทุนเนี่ย เริ่มมีนักเรียน นักศึกษา 21 คน 10 รุ่นแล้ว แล้วก็จบปริญญาเอกกลับมา 5 คน ปริญญาโท 1 คน 4 คน เป็น 4 คนเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ในการส่งเสริมการศึกษานอกระบบโรงเรียน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ มีพระราชดำริให้สร้างศาลารวมใจในท้องถิ่นต่างๆ พร้อมพระราชทานหนังสือ เพื่อให้ราษฎรใช้เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ในเวลาต่อมาเกิดเป็นโครงการพระราชดำริต่างๆ รวมถึงโครงการศูนย์ศิลปาชีพ ที่ส่งเสริมการศึกษาด้านอาชีพ หรือการอาชีวศึกษา ตลอดจนเป็นการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และพัฒนางานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านของไทย รวมทั้งยังทรงสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิที่ส่งเสริมการศึกษา และสถาบันการศึกษาต่างๆจำนวนมาก โดยทรงรับไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงส่งเสริมการศึกษาของเด็ก เยาวชน และราษฎรผู้ด้อยโอกาส ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างคนที่มีคุณภาพให้กับประเทศชาติ